<laughs> ไม่มาหลายวันครับ นี่ที่ได้มา มาวันนี้ก็มาใต้รูมาปีโจครับโจรุรัต ฮัลโหลสวัสดีครับโจพบคุณดำนิ่งครับเนี่ยมาใต้รูกันเนี่ยครับ ใต้รูกันนะ เนี่ยมาผมมาใต้รูปไอ้กันนี้ไอ้ครับกันร็อกกี้เลยครับว่าหนังกว่านี่อีดูทุกัน อ่า จงไปดูรัต ตัวนี้เป็นรอยกว่าหนังกว่าเกียร์กระเตกเกียร์เดิมกับเกียร์เซเดต เดิมๆดังกันครับ เป็นไตเป็ด เป็นรถตุ๊กแบกู แล้วก็นี้ไอติก ตอนนี้ไอติกเปลี่ยนเครื่องแล้วครับไอติก เป็นเครื่องอะไรอีรอยอะไรเครื่องต้องเป็นอ่ะเทอร์โบ แมคโครรุ่นหนึ่งไงยังน้อยนะหกสิบรุ่นหนึ่ง หกสิบรุ่นหนึ่ง ไม่รู้ราคาแต่ได้นี่เดี๋ยวไว้ตามได้เดี๋ยวลั่งไม่ได้กับลั่งไม่ได้โนรอยอกงา รอยอกงาร็อกกี้แล้วก็รอยซ้ำ ยังอยู่กันเหมือนกัน ตุกกันอยู่ลั่งไม่เบียบตามได้เบียบ เดี๋ยวก็ไปใต้รูปไอ้บิจูคน ไอ้กันร็อกกี้นี่ ไอ้ติกกำลังเรา เดี๋ยว พวกเจ้าไม่รักมงตี รักมงคน อย่าทุบ ติดแล้วเลิกอยากอยากว่าเปิดอะไรได้ติดทุดเลยอ่ะ บางคนป่าตายอย่าทุบ ผมยึดต้องตามวนแหละยึดไม่ได้เลยไปไหนไปนอนโรงพยาบาลปีแล้ว นอนเป็นเดือนอย่างนี้เลยนะว่า ผมมาออกมาเดือนนึงผมยึดอย่าทุบอย่าไม่ผมอย่างลบมาดูเลยมันต้นไม่ได้แล้ว ไม่ตายเลยนี่ เดี๋ยวจะทุบอยากทุบคือ ว่างอีมัดอีเรายึดอย่าแบบว่าเราอีเลิก ดูได้จริงๆงั้นก็เล่งว่าต้องตามเดือนเนาะบางมันเป็นแต่ละคนนะครับ มันผมนี่ผมว่าเดือนก็ไม่รู้ยึดได้ไหม ต้องตัวละมันนี่รุดไม่น่าไม่น่าไม่น่าเลยนี่เรา ไม่นึกว่ามันยึดอยาก ไม่เจ๋ว่าไม่น่าดูแล้วไม่น่ายึดเลยตัวละมัน <laughs> ก็ยาว เดี๋ยว หัวเบาวิ่งเลยกันแล้ว แล้วใต้กระตีไอ้แกกด กระตีได้ไม่มีปัญหาครับ นะพี่โจนะ โจรุรัต นี่เครื่องครับเครื่องลอยกันว่าเดิมๆ ไม่มีเทอร์โบเลย นี่ว่าเบากันนี่ แต่ว่านักกีแต่กางเกงเรา ยกไม่ขึ้นเลย แต่โบแนบไม่ไว้อย่างนั้นเลยไม่ใช่นั่นที่แนบเลย เดี๋ยวก็เล่นไหนเก่ง เลยข้างหลังก่อน โคตรเลนไหมวะ เนี่ยโคตรอาครับ พี่โจมีลูกค้า ไม่รู้อยู่สุราษฎร์หรืออยู่ไหนล่ะ นั่นเกียร์เกียร์ห้องเกียร์ เกียร์ก็แตก เกียร์เดียวกับสามร้อยหกนะครับ เกียร์เดียวกัน แต่ว่าสามร้อยหกก็เอาเกียร์ร้อยเก้าไปใช้กัน <laughs> อันนี้ปืนเป็นเล็กนะครับ ปืนเป็นเล็ก ต้องเอาไอ้นู่ร่องเอา แต่นี้เห็นว่าราคา ราคาราคาหกสิบร่องไม่ไม่ หกสิบร่องต่อร่องนี่ ไม่รู้หกสิบร่องหกสิบสามผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่นี้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้ก้าวมาหลายวันเลยนานเลยผมไม่ได้ก้าวมาหลายเดือนเลย กันนี้ก็อีโรยนะครับอีโรยกันนี่ เครื่องร่องไปหน้า เดี๋ยวไปเลยไหนว่ากิ้งครับ ฟิล์มได้ติดเรียบร้อยแล้วแต่ว่า เอ๊ะไม่มีนะครับเอ๊ะ เปลี่ยนป๊อปกับเปลี่ยนป๊อปเต้นเต้นเต้น ไอชาวลังกา ตู ว่าเก่งไม่รู้แล้วว่าเก่งทำไม่มาแล้ว ปลาปุกไม่แล้วครับรถรุ่นนี้ไม่เดี๋ยวกันเลย รถรุ่นนี้ต้องปลาปุกตุกกัน นึกเลยว่ารถกี่สิบปีมาแล้ว รถไล่ที่ปี ทำไมปลาปุกเกียก อีดูทุ ไตโน่เวทไปนั่นเราเชื่อ เราก็เห็นมาแล้ว แต่อีดูทุเราไม่เชื่อเราเราเห็นมาได้กันแล้วปลาปุกปี อีโน่โบเอฟไปนั่นต้นจริงกับเล็กได้มา ไอ้ติ๊กก็อย่างต้นไม่ได้เต่าเนาะเล็กอ่ะ โบยดูทุนี่ราชาเลยราชาพุก แล้วหลักราไม่ดีจริงเนี่ยผม หลักราดีแค่ไหนครับพุกปืน นี่รอยสามรอยสาม รอยสามรอยสาม คันนี้เราตามราคาลังไม่นะครับ น่าราคาไม่กี่บาท ร้อยสามร้อยสาม <laughs> ดำมา ไปได้บันปลื้มมั้ง รอยตกได้มา มีหลักตั้น อันนี้รอยยกนะ ราคาห้าแสนกว่าอันนี้อาเต้เลือกพี่น้อง รอยยกนะ ห้าแสนกว่ากว่า สนใจมาลองรถได้เลยครับ อันนี้หัวเก่งเหลี่ยมกันเนี่ย หัวเก่งด้วย นุ่งหัวยาวตรงเต้นเลือบแล้วก็ หัวยาวตรงเต้นกว่า อ่ะหนึ่งรุ่นหนึ่ง อันนี้ผมยังไม่รู้ราคาสิ รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง <laughs> อะไรเครื่องดิ โอ้ โอ้ โอ้เปิดไม่ออก <laughs> เปิดไม่ออก เอฟ ซี เครื่อง น้ำไม่กี่บาทอันนี้ก็ น้ำไม่กี่เส้น รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเดียวครับแต่ผมกลับผมกลับไม่ได้นะ ผมหนังกลับไม่ได้ เห็นไหม รุ่นหนึ่งเป็นรุ่นเดียวแต่ผมหนังกลับไม่ได้ โอ้มีเอกันเนาะแต่ไม่รู้ติดเลยไหม รู้ไหมแต่ผมกลับไม่ได้นี่มันติดแต่นี่นะผม ถึงบอมันแคบนี่นะ ถึงเราตัวใหญ่ หนักปันหนักปันเอาไปกีบไม้ครับกีบไม้ ไปต้นใจกีบไม้ โอเคนะคลิปนี้นะให้เลย โยโย่ตานุ่มีอ่างที่มีดำกันนู้ อ่างวัวหลักอ่างที่มีดำอ่างบนเดียบ ของวัวหลักครับ โอเคคลิปนี้บายบายนะสวัสดีครับ ก็มีไปตะมานแล้ว ไม่ได้ใต้ดี ต้องแก้ไปตะมานก่อนมาใต้ไม่ถ้าใครร่นใจก็ก่อนมาใต้ไม่ครับ